การที่เราเข้ามาเนี่ยนะคะก็ ยังไม่ทราบว่าจะเจออุปสรรคยังไงอะไรบ้างนะคะก็แน่นอนที่สุดนะคะก็ได้ไปเจอนะคะเข้าใจเรื่อง T3 ที่ผู้สื่อข่าวถามกันถึงเยอะนะคะเพราะว่าจริงๆเป็นลีกที่สำคัญเป็นลีกที่จะส่งต่อทรัพยากรคือนักฟุตบอลขึ้นมาสู่ Thaileague 2 Thaileague 1แล้วก็จะส่งผลิตผลนี้ไปสู่ทีมชาติไทยนะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะณขณะนี้เนี่ยทั้งทุกลีกเนี่ยโดยเฉพาะลีก3เนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องของการเงินนะคะก็ทั้งหมดก็ สาเหตุหลักๆแม่ก็คิดว่ามาจากเรื่องที่ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซึ่งเงินส่วนใหญ่เคยมาจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซึ่งอันนี้ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะซึ่งคงเป็นการบ้านใหญ่ของพวกเราสภากรรมการนะคะที่ว่าจะต้องหาโมเดลนะคะที่จะให้มีการถ่ายทอดจริงๆ การถ่ายทอดนี่มันควรจะมีเหมือนเมื่อก่อนคือทั้ง Thaileague 1 Thaileague 2แล้วก็ลีก3นะคะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องได้แก้ไขแล้วก็เรื่องกระแสฟุตบอลในต่างจังหวัดที่เราไปเจอที่ทุกคนบอกว่าสมัยก่อนนะทีมในจังหวัดนี่คนเข้ามาดูขณะนี้นี่ก็คนเข้าชมน้อยลงนะคะซึ่งแน่นอนถ้าพอแก้ไขนะคะเราก็มีนโยบายนะคะว่าทีมไหนที่มีซูเปอร์สตาร์อยู่เยอะนะคะอย่างอาจทีม BG บ้างทีม บุรีรัมย์บ้างหรือว่าเมืองทองเนี่ยก็อาจจะ pre-season เราก็อาจจะไปเยือนนะคะทีมใน T3 นะคะอย่างน้อยก็ได้ค่าเก็บบัตรผ่านประตูนะคะก็เป็นการช่วยนะคะแล้วก็เป็นการช่วยรายได้ของคนในท้องถิ่นด้วยนะคะส่วน เรื่อง ทีมชาติเองนะคะก็ที่ผ่านมานะคะแป้งในฐานะที่เคยเป็นผู้จัดการทีมชาติเราก็ทราบถึงข้อจำกัดนะคะในการวางตารางนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยพวกเราทราบกันดีนะคะว่าในการที่จะขอตัวจากนักเตะจากสโมสรต่างๆเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยตารางการแข่งขันเนี่ยจัดเนี่ยอาจจะทำให้ เรียกตัวได้ยากหรือมีเวลาเก็บตัวได้น้อยนะคะซึ่งก็มีการพูดคุยกันในสภากรรมการเบื้องต้นว่าคงจะต้องมีการพูดคุยกันทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งที่ทีมชาติไทยซึ่งทีมชาติที่จะมีตารางการแข่งขันไม่ว่าชุดต่างๆซึ่งส่วนมากตารางนี้จะออกมาแล้วนะคะแล้วก็คงจะต้องดูให้สอดคล้องกับฝั่งของ Thaileague ด้วยนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาและก็พยายามที่จะเพื่อที่เราจะไปแข่งขันสู้กับประเทศอื่นได้ในทุกๆทัวร์นาเมนต์นะคะส่วนเรื่องของแฟนบอลอย่างที่ถามนะคะแป้งพูดเสมอนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมนะคะผู้จัดการทีมโค้ชหรือนักกีฬาฟุตบอลนะคะเราทุกคนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จะกลายเป็นประวัติศาสตร์เสมอนะคะแน่นอนนะคะมือที่จะประคับประคองแล้วก็พยุงทีมชาติไทยต่อไปได้นะคะซึ่งเป็นทีมประเทศไทยของคนไทยทั้งชาติก็คือผู้เล่นคนที่12คือแฟนบอลดังนั้นเนี่ยแป้งซึ่งเคยรับตำแหน่งทั้งผู้จัดการบอลหญิงและก็ผู้จัดการบอลชายบอลหญิงเคยไปบอลโลกมา2 สมัยก็ต้องขอเครดิตตรงนี้นิดนึงนะคะก็ เราก็ทราบดีนะคะว่าทุกความคาดหวังฟุตบอลมี3หน้าเสมอชนะแพ้เสมอนะคะเวลาแพ้ก็จะเกิดกระแสวิจารณ์นะคะเพราะความคาดหวังของแฟนบอลนะคะซึ่งแป้งเป็นคนที่น้อมรับคำติชมเสมอนะคะก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็คงจะมีการเปิดช่องทางพิเศษนะคะให้กับแฟนบอลที่มีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาคอมเมนต์หรือให้การปรับปรุงนะคะของทีมชาติไทยนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่หลายท่านถามแป้งนะคะก่อนที่แป้งจะมาเนี่ยส่งเข้ามาก็เรื่องกรรมการผู้ตัดสินนะคะก็แน่นอนนะคะแป้งคิดว่าเรื่องนี้จริงๆก็มีพัฒนาการมานะคะในยุคสมัยของท่านพลตำรวจเอกสมยศท่านเองก็พยายามที่จะพัฒนาขึ้นมานะคะ แป้งก็เชื่อว่าเราเห็นกรรมการน้ำดีที่ได้ตัดสินที่เอเชียนคัพอย่างศิวกรที่ไปตัดสินในเอเชียนคัพนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจสำหรับเรื่องนี้นะคะแป้งก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแต่เป็นเรื่องที่ถ้าแป้งมีโอกาสซึ่งแป้งก็มีโอกาสได้เจอกรรมการหลายท่านก็คงต้องพูดกันอย่างจริงใจเพราะแป้งเชื่อนะคะว่ากรรมการทุกท่านบางครั้งก็คงจะไม่อยากโดนกล่าวหาโดยที่ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กล่าวหานั้นน่ะมันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเพราะทุกทีมแป้งก็คือเคยเป็นประธานสโมสรท่าเรือดังนั้นเนี่ย ทุกทีมเนี่ยแป้งคิดว่าเคยมีความน้อยเนื้อต่ำใจหรือมีความคิด ไปว่าโดนกรรมการนะคะซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะก็คงจะมีการพูดกับกรรมการไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตอบแทนนะคะหรือพูดกันว่าวงการกรรมการเนี่ยเป็นวงการที่จริงๆจะต้องเป็นวงการที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศดังนั้นการได้สบตาพูดจากันอย่างจริงใจรวมทั้งก็ถ้ามีข่าวที่ไม่ดีอย่างเช่นว่าถ้ามีกรรมการอันนี้แป้งทั้งหมดนี้เป็นข่าวลือเพราะไม่ได้มีหลักฐานถ้ามีโต๊ะบอลหรืออะไรกันจริงๆเนี่ยก็เชื่อว่าเราก็มีหลายคนที่น่าจะเข้าไปพูดคุยแล้วก็เคลียร์นะคะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลมีเกียรติยศและต้องการที่จะรักษาเกียรติยศของตนเองเอาไว้นะคะก็มีหลายประเด็นนะคะที่ฝากไว้ส่วนเรื่องถามว่าจะมีสปอนเซอร์เมื่อกี้ถามว่าสปอนเซอร์ใหญ่จะเข้ามาไหมนะคะแป้งก็เราก็เพิ่งจะได้รับตำแหน่งกันอย่างไม่เป็นทางการนะคะก็คงจะต้องมองหาแนวโน้มของ บริษัทหรือใครที่มีความรักในฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬามหาชนของคนไทยอย่างแท้จริงว่าจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือกันได้บ้างนะคะ